เนี่ยทั้งโรงงานเลย มันม้วนเหรอเนาะ
ใช่น้ำมันขึ้นไปปุ๊บไงเลยพาไหลไง ตอนนี้นะตอนนี้หนักกว่าเดิมนะตอนนี้หนักกว่าเดิมเนื่องจากจุดที่ฉีดตรงนั้นมันเป็นน้ำมันโซเวน เป็นน้ำมันโซเวนแล้วน้ำที่ฉีดเข้าไปนั้นได้พา น้ำมันโซเวนเนี่ยขยายวงกว้างนะครับขยายวงกว้างเหมือนเดิม นะครับกองเดียวเหลือกองเดียวเนี่ยจะรอน้ำยาโฟม รอน้ำยาโฟมอยู่ ล่าสุดเลยล่าสุด
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ คุมอยู่กับคุณอยู่ น่าจะใช้โฟมอีกประมาณสัก 3-4 แสน คิดว่างานนี้น่าจะยาวๆ พยายามเอาให้ก่อนตะวันตกดิน จะได้หรือเปล่า
ขณะนี้เป็นเวลา 10:58 นาทีนะครับ อันนี้เป็นเหตุเพลิงไหม้ที่โรงงานในซอยกิ่งแก้ว 21 นะครับ ก็ตั้งแต่ตอนตี 2เป็นต้นมานะครับ แล้วก็มีการระเบิดใหญ่นะครับ ซึ่งทำให้ ด้านรอบๆเนี่ยโรงงานเห็นไหมครับ ตามภาพเลย ได้รับความเสียหายนะครับ รัศมีก็น่าจะประมาณที่ได้รับความเสียหายอย่างที่เห็นเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก 500 เมตร แล้วก็ไล่ลำดับความเสียหายตามกันลงไปนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ออกไปพักเพราะว่า เป็นคำแนะนำนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญว่ากลัวการระเบิดจากสารเคมีที่อยู่ภายในโรงงานนี้นะครับจำนวนมาก ก็ออกไปพักอยู่ประมาณชั่วโมงกว่า แล้วกำลังกลับเข้ามาใหม่โดยมี ทีมนะครับ นักกู้ภัยนักดับเพลิงเนี่ย จาก หลากหลายพื้นที่เข้าสู่พื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็จะใช้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโฟมนะครับ เข้าทางด้านหลังตรงเพลิงตรงจุดใหญ่ตรงนู้น นะครับ ส่วนรอบๆเนี่ยผมก็ใช้น้ำเนี่ยที่ดูดจากลำรางต่างๆนะครับ ฉีด เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เรามาเก็บตอนที่เราอพยพเราเข้ามาเก็บของเนี่ย ไฟมันไหม้เกิดจะถึงรถ2 คันนี้ด้วย อันนี้ครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับ นี่ก็คือกลุ่มควันที่เห็นอยู่ นะครับกินอาณาเขตเยอะพอสมควรนะครับดูควัน นี่ครับ